เวลานี้พรรคภูมิใจไทยประกาศกร้าวในการพยายามชิงการนำในการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อให้นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้ก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 แม้ว่าจะมีระยะเวลาเพียง 4 เดือนภายใต้เงื่อนไขที่พรรคประชาชนเสนอก็ตาม แต่ก่อนที่พรรคภูมิใจไทยจะก้าวขึ้นมาเป็นใหญ่มีหลายกรณีที่พรรคภูมิใจไทยเองควรต้องออกมาทำความกระจ่างให้เกิดขึ้นนั่นก็คือกรณีพิพาทที่ดินเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์เพราะว่าภายหลังศาลฎีกาศาลอุทธรณ์ภาค 3 และศาลปกครองกลางมีคำวินิจฉัยว่าที่ดินรถไฟตามแผนที่แสดงเขตที่ดินของกรมรถไฟตอนแยกไปยังที่ย่อยศิลาตำบลเขากระโดงเป็นที่ดินของรัฐซึ่งมีการจัดทำแผนที่รว.9 และรับรองร่วมกันระหว่างกรมที่ดินกับรฟท.แล้วเมื่อปลายปี 2567 ย่อมเป็นหลักฐานชัดเจนในส่วนของขอบเขตที่ดิน และการที่ศาลต่างได้วินิจฉัยว่าเป็นที่ดินของรัฐจึงต้องด้วยประมวลกฎหมายที่ดินตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา 9 ลงโทษตามมาตรา 108 ทวิกรณีบุกรุกยึดถือครอบครองสนามฟุตบอลเนื้อที่รวมกันมากกว่า 50 ไร่ทั้งที่มีโฉนดและที่ครอบครองไม่มีโฉนดรวมสนามฟุตบอลมากกว่า 50 ไร่เป็นความผิดทางอาญาที่เป็นคดีพิเศษที่เกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลและมีความสลับซับซ้อนอีกทั้งมีมูลค่าความเสียหายจำนวนมากและเมื่อศาลจะพิพากษาให้ผู้กระทำผิดออกจากที่ดินด้วยเป็นผลดีต่อรฟท.ไม่ต้องฟ้องคดีแพ่งขับไล่เองอีกทั้งไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมศาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ดินเลขที่ 3477 เนื้อที่ 37 ไร่นั้นนายชัยชิดชอบยกให้นายเนวินชิดชอบและนายเนวินชิดชอบยกให้นายชัยชนกชิดชอบต่อมาได้สร้างเป็นสนามฟุตบอลโดยนายชัยชนกจดทะเบียนให้บริษัท K2009 ลิสจำกัดเช่าเป็นเวลา 30 ปีมีรายได้จากการให้เช่าแต่ในปีพ.ศ. 2565 ก่อนมีการเลือกตั้งใหญ่พ.ศ. 2566 นายชัยชนกได้ยกให้นายเนวินซึ่งเป็นบิดาซึ่งผิดปกติวิสัยการที่ลูกยกให้บิดาทั้งนี้เป็นการอำพรางที่ดินดังกล่าวซึ่งยังมีรายได้จากการให้เช่าที่ดินอีกด้วยข้อสงสัยในเรื่องนี้อาจจะยังไม่ได้อยู่ในความสนใจของสังคมมากเท่าใดนักเพราะส่วนใหญ่พุ่งเป้าความสนใจไปที่การจัดตั้งรัฐบาลแต่ก่อนที่จะก้าวขึ้นมาเป็นรัฐบาลนั้นความแคลงใจในเรื่องเหล่านี้ควรได้รับการคลี่คลายก่อนเป็นสำคัญ